สำบายดีพี่น้องสำบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปที่สองมื้อนี้ก็ สิไปหาอยู่หากินนะพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าคนเดียวก็คือเว้าหั่นแหละ บ่มีแนวกิน มื้อนี้สิหาไปหากินโดยบ่ได้ใช้ บ่ได้ใช้เงินและก็ บ่ได้ใช้เอ็น ไปซื้อหยังพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใช้เงินบ่ได้ไปซื้อหยังก็คือ ไปหากินเอง ไปหาแนวกินเองพี่น้องตามธรรมชาติแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกัน ว่า เฮาสิได้หยัง แต่ว่าสิ่งที่เฮาได้มาตอนนี้ก็คือมี เสียมกับคุแต่ว่า เอาคุมาใส่แทนของ ตามไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ยังกำลังแนมหาว่ามันสิมีอยู่บ่อนใด สิ่งที่เฮาหามื้อนี้ก็บ่แม่นอิหยังดอกพี่น้อง มันก็คือนักฮ้องใต้ดิน นักฮ้องใต้ดินนั่นเองพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิมีอยู่บ่อนใดเดี๋ยวไป แนมหากำลังแนมหา มันสิมีอยู่บ่อนใด แถวนี้บ่มีบ่ มันคือในห้องใต้ดินพี่น้อง แถวบ้านเฮา มันเป็นอาหารที่แซ่บและก็ มีคน มีคนนิยมกินหลาย หนึ่งก็คือมันบ่ได้ใช้เงินพี่น้อง ใช้แต่แรงขุด แต่ว่าเราแนมแนมหามันคือยังบ่ทันเห็นอยู่ และในที่สุดเราก็เห็นพี่น้อง นี่มันสิเป็นอาหารเที่ยงของเราเองพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงของเราเอง แต่ว่า เราก็ต้องใส่แห้งหลายเติบพี่น้องเพื่อสิได้กินก็ได้ พี่น้องก็คือสิฮู้แล้วว่าแม่นหยัง ในห้องใต้ดินนี่ เป็นห้องที่เสียงดีนะ ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกที่เราขุดพี่น้องเอ้ย มาให้เบิ่งก่อน อ่า ได้แล้วพี่น้อง นี่ หากินแบบง่ายๆ หนึ่งตัวเอาหลายดอกมานี่ เอาจากอัน สามสิบตัว พออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวที่สอง ตัวที่สองตัวที่สอง บ่ฮู้ว่ามันไปทางใดนี่ฮะ แต่ของใต้ดินนี่มันสิแปลว่า สิเลิกแน่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ถึงนี้แล้ว ตัวใหญ่ๆเลยเลย จัดไปสองตัวเลยพี่น้อง ไอ้สองตัว ตามหาตัวที่สามก่อน มันสิอยู่ไซกันแน่ ตัวที่สาม เลิกแท้ กวนไปเรื่อยๆนี่พี่น้อง เจอแล้ว ตัวที่สาม เห็นบ่ คือมัวเลยพี่น้อง กล้องคือเห็นโฟกัสเลย สิพามาเบิ่งควายของน้องๆแต่ดินพี่น้องเอ้ยนี่ เจออีกแล้ว นั่นเด้ เจอแล้วพี่น้อง เอาหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ จักเศร้าสามสิบพอได้ไปป่นกินเที่ยงนี่อะนะ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง หาโดยบ่ต้อง บ่ต้องใส่เงิน ใส่แต่แห้งพี่น้องเอ้ย อยากกินก็ต้องหาขุดเอาโลด นี่พี่น้องเอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ตีตื้นเข้ามาได้สี่โต ตอนนี้กำลังย่างหาพี่น้อง โอ้มันก็บ่ได้ง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินของแซ่บก็ได้ ต้องได้ย่างหาโดนเติบ เดี๋ยวไปหาก่อนหาเลาะก่อน และลงแถวทงแถวหวย แคมหวยพุ่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่ทง ลงแคมหวยลองเบิ่ง มาพออีกแล้วพี่น้องเอ้ยควายหนึ่งนี่นี่นี่อยู่นี่ มูสิเลิกกี่ตื้นอะไร อยู่ใส่หูมันอยู่ใส่บ่นี่ อยู่ใส่บ่นี่ คือสิมาหายากพี่น้อง มันคือมันมีหินแห่ สิ่งใดสิได้กินอยู่พวกแนวนี้ อยู่ใส่อยู่ใส่ อยู่ใส่ คือสิมิดแท้พี่น้อง คือสิมิดจิลีอยู่ นี่โอ้ย เละ เละตุ่มเปะ เละพี่น้องเอ้ย เละไปหนึ่ง หาเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง สั้นสิบ่ได้กินได้นี่ เริ่มฮ้อนแล้ว ขุดไปขุดมาก็ได้ มันขวดเก่งแท้นี่ฮะ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ได้เป็น หกโต <laughs> ได้เป็นหกโตเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้จะได้กินแล้ว สิบประมาณสิบประมาณเศร้านี่ก็ได้พ่อป่นแล้วพี่น้อง ลุยไปลุยไป ขุดไปเรื่อยๆ ถึงแล้วพี่น้อง หากินแบบในป่าพี่น้องเลย เจออีกแล้ว ขุดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็อยู่ แถวบริเวณแถวข้างๆหน้าเลยพี่น้อง แต่ว่า มันฮ้อนเติบพี่น้องเลย ขอเวลาพักสักก่อน มันคือฮ้อนแท้นะอ้อ กลต่อไปพี่น้องเลย ขุดต่อไป นี่ ควายมันพี่น้องนี่ก็แม่นควายเก่า เบิ่งน้ำกันตัวใหญ่ตัวน้อย มาได้แบบลุยเดียวพี่น้องเอ้ยมานี่ ลุยเดียวลุยเดียวโลด คือเลิกแท้ คือเลิกแท้ ถึงแล้วพี่น้อง เอาอีกจักโต เบิ่งก่อนหน้า บ่ได้กินง่ายๆได้พี่น้องเอ้ย ไปซื้อเขาก็ แพงก็บ่แม่นว่าดอกก็คือ เผื่อเขาสิได้มากก็ได้ ต้องจ่าย ถ้าบ่อยากเสียเงินก็ต้องคือเฮาแหละพี่น้อง แบกเสียมลงถุงโลด นี่ เทิงอีกแล้ว บ่ได้ใคร บ่ได้ยากปานใดดอกพี่น้อง มันง่ายๆ เฮาอยู่กลางป่าพี่น้องเอ้ย อยู่กลางป่าใกล้ๆหน้านี่แหละบ่ได้ไปไกลดอก กำลังหากินในอาหารเที่ยงพี่น้อง นี่ ได้แล้วได้แล้ว ย่างแถวป่าพี่น้องเอ้ย เลาะหา เขาเจ้ากลกันที่กระดออะไรตรงนี้ป๊าด กระดอแท้มาบ่ทันเขาเจ้าได้นี่ แปลนเอิดเติดเลย คือกระดอแท้ มันแดดแท้พี่น้องเอ้ยป่านนี้ ไปบ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้ากลก่อน ได้บ่หลายมันได้จิรอเขาก็ได้ ประมาณสิบกว่าโตว้าย จนเมื่อยพี่น้องเอ้ยอย่างฮ้อน ไปบ่ทันเขาพี่น้องเอ้ยคันไปแต่เช้าก็คือสิได้กิน สิได้หลายกว่านี้ดอกเดี๋ยวยังสิไปหาคนเติมอีกดอก จะได้ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ แบตก็สิเบิดแล้ว สำหรับพี่น้อง